สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับวันนี้บาวาที่พระพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่ามาเปิดราคางัวหน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกนะครับผมที่สำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาจะคุ้นเคยกันดีสำหรับผู้ เอฟ ซี ผู้ใดงัวน้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ถือว่าอ่านะครับหลายๆท่านนะครับผมก็เคยมาเยี่ยมมาชมคอกเพิ่นแล้วนะครับผมเราก็ได้ของดีงัวงามจากคอกเพิ่นไปเลี้ยงไปขยายพันธุ์เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกนะครับถือว่าเป็นต้นตำรับอ่านะครับแบ่งงัวราคาเกษตรกรโดยแท้จริงครับพี่น้องวันนี้มาอยู่กับพี่อนันต์นะครับห่างหายไปหลายเดือนนะครับผมทักทายมาจากไหนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับห่างหายกันไปเรื่อยนั่นไอ้เนาะ
แมนครับ
จักเดือนครับไอ้
สามเดือนครับพี่
สามเดือนนะครับผมมื้อนี้เพิ่นว่ามีอ่าที่เด็ดจังอยู่ในคลิปนี้ตอนนี้ครับพี่น้องนะครับสำหรับ
แมนครับ
เอฟ ซี ผู้มักของแปลกนะครับผมเอามักสไตล์แบบดาวกระจายแบบนี้แต่ว่า พี่น้องให้ตัดสินที่เนื้อโตด้วยพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักสีกับอ่านะครับผมกับอีกมุมมองหนึ่งแต่ว่านะครับตัดสินที่เนื้อโตกับต้องโตนี่นี่ถือว่าอ่าโครงสร้างใหญ่หนาลึกนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเข้านะครับเอาเดี๋ยวก่อนไปรับชมอ่าผู้พึ่งเขามารับชมคลิปนะครับพึ่งอาจะได้เห็นนะครับอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะครับที่ตั้งของฟาร์มเพิ่นนะครับมักงัวเพิ่นแล้วถ้าอยากได้อยากมาเบิงฝากที่อยู่เบอร์โทรฟาร์มจังหน่อยนะครับ
ที่อยู่กับบ้านสงเปือยตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์โทรกะศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม แปด เก้า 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 ศูนย์ครับผม
ครับผม
เราก็ ไอ ดี ไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี่ครับเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม แปด เก้า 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 ศูนย์ครับผมแต่ว่าเข้าไปมันจะเป็นชอโชคอนันต์ครับ
ครับผม เล่นไก่พร้อมเนาะ
แม่ครับ
เอามีไก่พร้อมครับพี่น้องมาเยี่ยมคอกเล่ากับเพื่อก็จะอ่าได้ได้หอดไก่งามๆไปเลี้ยงหมดแล้วพี่น้องผมมาเบิ่งตัวแรกก่อนอ่าต้นคลิปพี่น้องว่าโอ้ยเห็นสไตล์นี้แล้วอ่าอยากฟังอ่านะครับแบบสไตล์ดาวกระจายจังหน่อยนะครับให้มักสายอ่างัวไล่ครับพี่น้องมักของแปลกนะครับผมเอาต้นคลิปเลยนะครับเอาต้นคลิปเลยนะครับตัวนี้อ่าเคยลูกมีลูกมาจากตัวแล้วครับ
มีลูกตัวดึงครับ
อ่ามีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผม
แม่นครับผม
เอาเบิ้งแบรนด์พระเจ้าน้อยครับพี่น้องนะครับผมอันนี้เป็นแบรนด์ของโชคนิรมิตฟาร์มเลยครับพี่น้องนะครับผมแบรนด์ของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับผมตัวนี้อ่า เอฟ หนึ่ง นะครับผม เอฟ หนึ่ง นี่ครับเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับพี่น้องนี่แหละต้นตำรับโชคนิรมิตฟาร์มของเสียตูเพิ่นนะครับผมตัวนี้ก็มาจากเพิ่นเลยนะครับผมมาอยู่กับพี่อนันต์ก็ถือว่า อ่านะครับโดนแล้วเนาะพี่นั่นเนาะ
แม่นครับ
อ่าจนลูกเพิ่นใหญ่พุ่นละพี่น้องนะครับผมเอาตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพร้อมใบเพดิกรีด้วยครับพี่น้องพร้อมใบเพดิกรี เอฟ หนึ่ง สถานะตอนนี้คือทับเรียบร้อยนะครับ
ท้องเหรอครับสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนกับเค
แม่นครับ
เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ
แม่นครับ
ท้องสี่เดือนกับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นี่ครับพี่น้องนะครับเอกสารครบผสมอยู่นี่ท้องอยู่นี่ละพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกสาวเพิ่นอยู่ในคอกพุ่นนะครับเมื่อนี้เอามาเปิดแบงแต่แม่นะครับ เอาส่วนสูงนี่มีรอย อ่าเท่าไหรครับพี่นั่น
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดประมาณนี้
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างที่พี่น้องจะได้จากงัวตัวนี้นะครับผมก็คือความยาวของลำโตนะครับพันธุกรรมที่อัดแน่นครับพี่น้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เรื่องสีเป็นเรื่องภายนอกครับพี่น้องนะครับที่เหลือเฮาเบิงที่เรื่องโครงสร้าง นะครับตอนนี้หลายๆท่านก็จะเห็นในเว็บต่างประเทศนะครับผมสไตล์นี้เนี่ยถือว่าสวยงามมีเสน่ห์นะครับผมมีเสน่ห์เนื้อโตดี นะครับลูกเพิ่นบ่ได้ไล่นะครับผมย้ำอีกรอบหนึงนะครับหลายท่านว่าลูกเพิ่นสิไล่บ่บ่ไล่ครับพี่น้องลูกอยู่ในคอกนี่แดงแป๊ดเลยพี่น้องนะครับลูกเพิ่นนี่แดงแป๊ดเลยนะครับเอาใครที่สนใจเปิดไว้ร้านไปนะครับผมตัวนี้
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทประกันทองครับพี่น้องจักเดือนนะครับในท้อง
สี่เดือนครับ
สี่เดือนท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ด้วยครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง ลูกเพิ่นออกมากับลูกสาวเพิ่นกับตี เอฟ สอง นะครับนะใครที่สนใจนะครับเอาแม่แรกนะครับผมอ่ามักสไตล์นี่นะครับมัก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือนนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องต่อรองได้มีรถส่งครับพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ให้เบิ้ง นี่ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตนเลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง
หนาแห้งครับตัวได้เก
เอาผมแนะนำเลยครับผมเห็นตัวจริงนี่งามเด้อพี่น้องนะครับผมตัดเรื่องสีออกไปเลยนะครับเรื่องเนื้อตัวดีลูกว่ามีไล่แล้วพี่น้องหลายท่านว่าไอ้ลูกไล่ว่าบ่ไล่ครับลูกเพิ่นแดงแป๊ดเลยพี่น้องอยู่ในคอกนะครับเอาเบิ้งตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเบิ้งงัวสาวเนาะ
ว่าทองครับตัวนี้ครับตัวนี้ป่ะแมนครับ
เอางัวทองเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นงัวทองนะครับพี่น้องตัวที่สองนะครับวัวทองตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับเป็นแบรนด์ของอ่านะครับอันนั้นฟาร์มเองเนาะ
แมนครับผม
นะครับอันนี้แบรนด์ของเพิ่นเองนะครับตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง อ่าเป็นลูกสาวของพอ
ที เค ห้าเจ็ดเก้าครับ
ลูกสาวที่ เค ห้าเจ็ดเก้าสถานะตอนนี้ท้องกับ
ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อ่าท้องกับเจ้ากำบัว เค เอฟ สามหนึ่งจักเดือนในเดือนในท้องครับ
สี่เดือนครับ
ประกันท้องให้สี่เดือนนะครับอ่าประกันท้องสี่เดือนพร้อมใบเอฟหนึ่ง
แมนครับผม เราก็ราคานี่เบาๆเลยครับตัวนี้
เอานะครับผมเบิ้งครับเลี่ยมโตดีชีดสวย
นอกตั้งครับ
นอกตั้งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับของดีจากอนันต์ฟาร์มครับห่างหายไปหลายเดือนเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮ้าไผ่มักฝ้าโทษครับมักงัวทองบัดนี้เปิดไว้ที่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าเนาะ
แมนครับ
เอานะครับพี่น้องฟังราคาแล้วนะครับผมกระเป๋าสั้นแน่นอนล่ะพี่น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องนะครับเอามักสนใจอยากได้ไปเลี้ยงฝ้าวโทมากครับพี่น้องสวยๆงามๆแบบนี้จากอนันต์ฟาร์มนะครับโดนๆมาผมมาพอกันเทียอ่าสี่หมื่นเก้าทองสี่เดือนตัวนี้สามหมื่นเก้าทองเจ้าเดือนครับ
สี่เดือนเหมือนกันครับ
สี่เดือนคือกันครับพี่น้องทองเคฟสามหนึ่งทั้งคู่นะครับบ่มักติดมีไล่กับตัวที่สองมักติดมีไล่นะลึกกับตัวแรกครับพี่น้องราคาไล่ๆเรียกกัน
แมนครับ ดีๆลูก
ต่อไปตัวนี้เป็นงัวสาว
แมนครับ
อ่าลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกสาว เค เอฟ หกแปดครับ
ลูกสาวกาเลตเคหกแปดอายุ
แมนครับผมอายุสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนนะ
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องเอาผู้มักงัวสาวอย่าได้งัวสาวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับเอาแม่นี่เลย
ยินดีๆลูกยินดีๆ
นี่ครับผมเอาอยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆแล้วสวยๆนะครับเอาอันนี้
ยินดีๆลูกยินดีๆว้าย
ลูกสาวอ่าเค เอฟ อ่าลูกสาวเคหกแปดครับพี่น้องนะครับเอาตื่นกล่องจะน้อยครับพี่น้องเราเพิ่นยืนงามนะพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งเลี่ยมตัวเลี่ยมตัวเพิ่นยืนงามนะครับเอาเปิดไว้หลายมาได้ครับ
เปิดตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องฟังว่าผิดนะพี่น้องมักงัวสาวไปทับเอาสามสิบห้าอ่ามักงัวสาวทองแรกนะครับผมสามสิบเก้าครับพี่น้องประกันทองมักแบบใดนะครับทักทายได้นะครับราคาต่อรองได้ทุกโตครับพี่น้องสามตัวผ่านไปนะครับผมสองท้องกับอีกหนึ่งสาวนะครับอันนี้ขยับเลเวลขึ้นมาความใหญ่ครับพี่น้องบาทนี้เป็นงัวทองเป็นสาวท้องแรกเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
สาวท้องแรกนะครับผม ตี เอฟ ไปครับตัวนี้
ยั่งครับยั่งครับ
ยังไม่ได้ ตี เอฟ นะครับผมสูงร้อยหกสิบ
แม่นครับผม
นะครับวัดเรียบร้อยครับพี่น้องสูงร้อยหกสิบ เป็นท้องแรกนะครับในท้องจะเดือนแล้วครับ
แปดเดือนครับจะออกเดือนพฤษภานี่ครับ
เอานะครับท้องแปดเดือนพี่น้อง
แม่นครับเอาไปกินน่องได้เลย
สิได้อ่าได้กินน่องงัวแล้วล่ะพี่น้องนะครับ อีกอ่าสิ้นเมษานี่เนาะ
แม่นครับวันที่สิบพฤษภาครับกำหนดคลอด
เมษา ครับผมเอานะครับท้องกับพอ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันนะครับมีใบพร้อมนะครับพี่น้องหลายท่านก็ยังมีข้อกังวลนะครับนี่ครับมีใบพร้อม
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ใบผสมนะครับผมเอานะครับเรียบร้อย เอาคลอดเดือนพฤษภาคมนะครับผมเอาแปดเดือนแล้วครับพี่น้องนะครับผม ผลผลิตได้แน่นอนประกันส่วนสูงที่ร้อยหกสิบ
แม่นครับ
นะครับ บาดง่วงไงปะนี่พี่น้องแต่กี้ก็ต้องมีแปดหมื่นเก้าพุ่นละแต่ตอนนี้เปิดไว้ที่
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเดือนเมษายนนี่คลอดแล้วนะครับผมประกันทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมเอาสุดคุ้มครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งเทียบกับสไตล์นะครับผมแม่ดาวกระจายตัวนั้นอาจจะได้คนละเฟรมนะครับตัวนี้ได้ได้ใหญ่นะครับได้สูงตัวนั้นได้เง่าได้หนาได้ลึกเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมมักสไตล์แบบใดนะครับผมตัดสินใจเอาครับพี่น้องห้าสิบเก้า สี่สิบเก้าครับพี่น้องนะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็น
เลือดร้อยครับ
เลือดลอยครับพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งความใหญ่ของแม่เลือดลอยเพิ่น
สูงร้อยหกสิบเพื่อกันครับ
นะครับ สูงร้อยหกสิบมีแน่นอนครับพี่น้องส่วนสูง ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องสี่เดือนครับ
สี่เดือนประกันท้องเนาะ
ครับ แม่นครับ
เอาท้องก็พอ
ลีเกนครับ
ลี่แกนตองหนึ่งแยกเพศย้ำอีกรอบนึงนะครับลี่แกนตองหนึ่งแยกเพศน้ำเชื่อนอกน้ำเข่านะครับผมเจ้าลี่แกนตองหนึ่งน้ำเชื่อกายุอ่าห้าหกพันผุละพี่น้องแยกเพศนะครับผมเอานะครับในทองเป็นทองที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ ท้องที่สองครับ
ทองที่สองประกันทองพร้อมใบเพชรด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับตัวนี้ไพ่ได้เลือดร้อยทองนะครับถามกันมาหลายคอมเมนต์ถามกันมาหลายครับพี่น้องจะได้งัวเลือดร้อยทองนะครับตัวนี้สี่เดือนแล้วครับพี่น้องสี่เดือนแล้วนะครับสุดคุ้มเลยพี่น้องนะครับโครงสร้างใหญ่ๆเงาๆนะครับหนาๆ
ลูกเพิ่นกับยุคอกนี่ครับ
พร้อม เอาพร้อมใบเพชรดีกีเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับเอาได้ลูกมานํเนาะ
แม่นครับลูกยุคอกเลยครับ
นะครับ เอานะครับผมลูกเพิ่นกับยุคอกนี่แหละพี่น้องใครที่สนใจอยากจะได้ไปเลี้ยงครับพี่น้องเปิดไว้ที่
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องห้าสิบเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องตัวนี้ เอาเลือดร้อยย้ำอีกรอบหนึ่งอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ท้องสี่เดือนกับรีแกนตองหนึ่งแยกเพศ นะครับผมห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทต่อรองได้ราคาลูกผสมกับพี่น้องสำหรับผู้มักเลือดร้อยกับขามมายิบแม่นี่ไปเลยครับพี่น้องหรือมักลูกผสมกับยิบกุ้มนี่ครับพี่น้องหาสิบเก้าซ้ำกันเอาตัดสินใจเบิ้งครับพี่น้องนะครับผู้ลงคนบริสีเลือดเรื่องเลือดร้อยหรือว่าลูกผสมกับตัดสินใจเอาเรื่องเนื้อตัวเอาโครงสร้างกันเอานะครับเอาเทียบกับลูกผสมครับพี่น้องนะครับผมใครสนใจนะครับวัวทุกตัวอยู่นี่บริการส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งต่างภาคกับส่งคือกันครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็จังพูดคุยเรื่องการขนส่งเอานะครับผมต่างภาคก็ตัดสินใจกันเอานะครับ
เก้าพันบาทครับ โอ้ยไล่ไหม
โอ้ยืนงามครับเนาะนะครับ
แมนครับ
แม่นี่ยืนงามอีหลีครับพี่น้องเบิ้งอันนี้คือธรรมชาติท่ายืนของเขาบ่ได้จัดด้วยครับพี่น้องบ่ได้จัดนี่คือธรรมชาติท่ายืนของเขา นี่แหละครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับผมเอ้าสนใจโทรมาหาพี่อนันต์ติดต่อเบอร์ได้ก่อนครับผม
ศูนย์หกหนึ่งห้าสามแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ครับผม
ครับผมเอา add ไลน์เบอร์นี่นะครับ Facebook ละครับ
แล้วก็ แมนครับ Facebook อนันต์ฟาร์มครับผม
อนันต์ฟาร์มเอา
แมนครับผม
ซื้อเฟซเปลี่ยนซื้อหรอครับ
ยังให้เปลี่ยนครับอนันต์ฟาร์มคือเก่าครับแมนครับ
ยังเป็นอนันต์ฟาร์มเมื่อเก่านะครับเนาะเอานะครับใครที่สนใจนะครับผม add ไลน์มา add เฟซมาพูดคุยกันได้งัวทองมื้อนี้มีทั้งหมดสี่ทองกับอีกหนึ่งสาวลูกเคฟหกแปดนะครับผม
เป็นทั้งหนอกตั้งแห้งครับ
เอา อุ้ยมักหนอกง่ายๆต่างๆนี่พี่น้องเบิ้ง
มักหนอกครับมักหนอกครับตัวนี้ครับ
พูดนะครับพี่น้อง สีดีหนอกดีนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมพี่อนันต์จังหวัดเด้อครับพี่น้องนะครับโดนๆกันเทีย เอฟ ซี ทางขอนแก่นนะครับผู้ใดมาเยี่ยมทางขอนแก่นก็แวะมาเยี่ยมชมอนันต์ฟาร์มเบิ้งคลิปแล้วมาเบิ้งหอนาคอกก็ได้ก่อนตัดสินใจนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าราคานี่ นะครับผมขันบ่ฟ้าวเก็บไว้นะครับฝนตกฝนลงหญ้าเขียวปะนี่นะครับไปซื้อย่ามราคามันดีดขึ้นมันสิบ่ได้เด้อครับพี่น้องในราคานี่ผมบอกเลยว่าตะกี้กลุ่มนี่มันก็ต้องมีแสน up อ่ะ
แมนครับ
ต้องมีแสน up แหละพี่น้องนะครับเอา อี พี นี้จากลาพี่น้องมาซ้ำนี่นะครับคุณพี่อนันต์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ